ไม่เกินความคาดหมายนะครับสำหรับผ้าขาวที่บังแจ็คอ้างว่าเป็นของคุณแตงโม และมีคนไทยคนหนึ่งส่งไปให้พิสูจน์ แล้วก็ถูกส่งกลับมาพิสูจน์ในชั้นของกรรมาธิการสว ซึ่งอยู่ในรัฐสภา แน่นอนว่าเมื่ออยู่ในรัฐสภา คุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ซึ่งอยู่ในกรรมาธิการชุดนั้น ก็รับเรื่องและส่งต่อไปให้ DSI พิสูจน์ตามขั้นตอนทางกฎหมาย ผลออกมาแล้วครับว่าเลือดในผ้าตัวนั้นเป็นเลือดของผู้ชาย รายละเอียดเป็นยังไง แล้วมันจะกระทบกับคดีที่ฟ้องร้องไปไหม มาติดตามกันดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรนะครับเรามี TikTok ด้วยนะครับทนายคู่ใจเข้าไปกด Follow กันได้นะครับ ดราม่ากันสักหน่อยนะคือตอนนี้นะครับเมื่อวานนี้หมอพรทิพย์เข้าไปให้สัมภาษณ์กับทางรายการทอล์กรายการหนึ่งซึ่งคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเป็นพิธีกรดำเนินรายการ รายการนี้ก็เชิญผมไปหลายรอบแล้วนะครับทั้งสะดวกไปทั้งโฟนอินไปก็ได้อยู่นะแต่ประเด็นสำคัญครับไม่ได้อยู่ที่พิธีกรแต่อยู่ที่แขกรับเชิญคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์เป็นแขกรับเชิญในวันนั้นนะแล้วก็มีการพูดคุยกันถึงประเด็นของผ้าตัวนี้นะครับคุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าผ้าสีขาวคล้ายวัตถุพยานคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมก่อนหน้านี้เปิดเผยว่าอยู่ในความครอบครองของบังแจ็คอ้างว่าได้รับมอบจากพลเมืองดีในประเทศไทยไม่ทราบว่าใครประเด็นอยู่ตรงนี้ครับเอาผ้าที่ไม่รู้ว่าใครหรือไม่สามารถเปิดที่มาที่ไปได้ว่าเป็นของใครเนี่ยมาให้ตำรวจมาให้ DSI ตรวจเอาแค่ประเด็นตรงนี้หลักฐานก็ไม่น่าเชื่อถือแล้วไอ้สสที่มันเอาผ้าตัวเนี้ยไปยื่นเนี่ยก็ยังไม่ออกมาพูดอะไรเลยนะยังไม่ออกมาพูดอะไรเลยนะแล้วปรากฏว่าผลเลือดที่ออกมาเป็นผลเลือดผู้ชายด้วยไม่ใช่เลือดผู้หญิงนั่นแสดงให้เห็นว่ามันมีกระบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จในคดีนี้และหนึ่งในคนที่เอาพยานหลักฐานเท็จมาแถลงข่าวต้องรับผิดชอบไหมโดยส่วนตัวผมก็ยังมองว่ามันก็ต้องมีความรับผิดชอบออกมาพูดบ้างไม่ใช่ว่าไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเลยเพราะอย่าลืมนะครับว่าการที่เอาพยานหลักฐานเท็จมาแถลงข่าวมันกระทบต่อความน่าเชื่อถือของหลักฐานในทีมของคุณแม่อย่างชัดเจนมันอ้างไม่ได้เลยนะอ้างไม่ได้เลยว่าไม่กระทบเพราะว่าแค่หลักฐานตัวนี้ยังเป็นการทำหลักฐานเท็จแล้วหลักฐานตัวอื่นจะไม่เท็จได้ยังไงนี่เป็นคำถามที่อาจจะมีการไม่ต้องอาจจะน่าจะต้องมีการถามค้านกันในศาลอาญาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยในคดีของคุณแตงโมเนี่ยยิ่งเอาหลักฐานเท็จมาเปิดกับสื่อและอยู่ในความดูแลของคุณแม่และคุณแม่ไว้ใจเนี่ยอันนี้ทำให้คุณแม่เดินหน้าในคดีคุณแตงโมได้ไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะครับอะไรก็ตามที่เอาเรื่องเท็จมาเนี่ยมันก็เป็นสาระสำคัญในคดีเหมือนกันนะโดยคุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าผ้าขาวที่ส่งมาจากต่างประเทศเป็นของปลอมอย่างแรกเลยคือมันไม่มีรูตามที่เห็นน้องแตงโมผูกไว้แต่ผ้านี้ไม่มีจะเห็นว่าด้านหลังมีรูแต่มีคราบเลือดและตรวจ DNA แล้วเป็นเลือดผู้ชายยืนยันไม่ใช่เลือดของน้องแตงโมแน่นอนอันนี้เป็นเรื่องของ DSI ไปพิจารณาว่าจะทำอย่างไรเพราะจู่ๆมีเลือดมหาศาลติดอยู่ที่ผ้าแล้วใครเอาผ้านี้มาส่งด้วยความที่ว่าคนที่ปลอมหลักฐานตรงนี้อยู่ต่างประเทศกฎหมายไทยทำอะไรไม่ได้ครับนั่นแหละครับคือข้อได้เปรียบแต่คนที่เอามายื่นในกรรมาธิการให้ตรวจสอบเขายืนยันไหมหรือเขาแค่เอามายื่นให้เป็นข่าวเฉยๆโอ้โห เรื่องนี้สำคัญนะครับมีคนก็ถามว่าการกระทำดังกล่าวโดยเป็นการสร้างพยานหลักฐานเท็จหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจมากในการถ้อยคำที่เอามายื่นกับกรรมาธิการเนี่ยสสเต้เนี่ยนะสสมงคลกิจเนี่ยนะที่เอามายื่นเนี่ยได้มีการยืนยันข้อเท็จจริงอะไรไว้กับกรรมาธิการไหมถ้ามีการยืนยันข้อเท็จจริงไว้แล้วมันไม่จริงนะอันนี้อาจจะต้องรับโทษทางอาญาได้นะครับเพราะเจ้าพนักงานกรรมาธิการเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นแปลว่าคุณเต้อาจจะมีความผิดเรื่องของการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานหรือเปล่าต้องไปตรวจสอบดูนะ อันนี้น่าสนใจน่าเป็นห่วงนะครับกรรมาธิการเป็นเจ้าพนักงานนะไม่ใช่ว่าไม่ได้เป็นนะนอกจากนี้แล้วเนี่ยในการที่ไปไลฟ์บอกว่าผ้าผืนสีขาวเนี่ยมีรอยเลือดของคุณแตงโมเนี่ยเป็นการนำเข้าข้อมูลเท็จด้วยไหมข้อมูลเท็จเนี่ยถ้าเจตนาทุจริตมาตั้งแต่ต้นเนี่ยย่อมต้องถูกดำเนินคดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดนแน่นอนแต่มันมีช่วงหนึ่งนี่นะสสเต้ไปไลฟ์กับบังแจ็คเนี่ยอันนี้ไม่รู้จะโดนด้วยหรือเปล่านะครับเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะบังแจ็คเนี่ยอยู่ต่างแดนแต่พี่เต้ของเราเนี่ยอยู่ประเทศไทยทำอะไรก็ต้องระวังนะครับนอกจากนี้นะครับในเรื่องนี้เนี่ยใครจะต้องถูกดำเนินคดีมากที่สุดเมื่อผลเลือดออกมาแล้วปรากฏเป็นเลือดของผู้ชายในส่วนนี้เจ้าหน้าที่จะดำเนินการยังไงต่อเมื่อผลเลือดออกมาเป็นของผู้ชายก็แสดงว่าผ้าตัวนั้นมันไม่ใช่วัตถุพยานในคดีเอาไปโยนทิ้งที่ไหนก็ได้มันไม่ได้สาระสำคัญเลยเพราะงั้นมันต้องมาโฟกัสที่ว่าเป็นเลือดคุณแตงโมหรือเปล่าคดีมีความยืดเยื้อและวุ่นวายไปอย่างมากและแบบนี้จะสามารถหาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมได้ไหมอันนี้นะครับมันก็ยังมีปัญหากันอยู่เลยนะครับที่คุณแม่เนี่ยนะมอบอำนาจให้คุณอัจฉริยะไปยื่นฟ้องศาลนนทบุรีเนี่ยอันเนี้ยก็ยังไม่จบเลยนะตกลงจะถอนหรือไม่ถอนฟ้องเพราะการถอนหรือไม่ถอนฟ้องเนี่ยที่รู้มาคือกำลังมีการไต่สวนเรื่องนี้กันอยู่ว่าจะถอนได้ไหมเพราะหากถอนเพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้มอบอำนาจให้มาฟ้องก็จะเป็นความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลสำหรับคนที่มายื่นเห็นว่ามีการไต่สวนอยู่นะเดี๋ยวรอผลดีกว่าครับยังไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดเหมือนกันแต่ยังไงนะครับถ้าปรากฏว่าถอนฟ้องออกมาด้วยเหตุผลว่าเจ้าตัวเนี่ยโจทก์เนี่ยไม่ได้ประสงค์จะยื่นฟ้องเนี่ยอันเนี้ยลำบากแน่ๆลำบากแน่ๆหลังจากนี้เนี่ยคดีคุณแตงโมจะสามารถปิดคดีได้อย่างถูกต้องโดยที่ไม่มีอะไรแทรกแซงในคดีไหมผมตอบเลยว่าคดีเขาปิดมานานแล้วเพียงแต่ว่ายังมีการส่งสำนวนกันไปกันมาระหว่างอัยการตำรวจเพราะว่ามีการไปยื่นขอให้สอบประเด็น 1 2 3 4 เพิ่มเติมซึ่งเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายนะอัยการก็ต้องสอบให้ละเอียดเมื่อผู้ตายขอความเป็นธรรมเข้ามาก็ต้องสอบให้ทุกประเด็นเมื่อสอบเสร็จแล้วผลจะเป็นประการใดก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานที่ตำรวจเขาสืบสวนกันมาโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องของผ้าขาวที่เป็นปริศนาเรื่องเหล่านี้เนี่ยจากประสบการณ์ของพวกผมเนี่ยนะก็เดาไว้อะไรไม่เคยพลาดส่วนใครที่เชียร์ว่าให้ผ้าขาวเป็นหลักฐานสำคัญในคดีวันนี้มันออกมาชัดแล้วว่ามันไม่ใช่แล้วความเห็นของเราเราจะใช้ความเชื่อหรือเราจะใช้วัตถุพยานที่มันเกิดขึ้นไม่มีใครหรอกไม่อยากหาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมแต่ความยุติธรรมตัวนั้นมันต้องไม่ใช่การเมคขึ้นมาไม่ใช่การสร้างขึ้นมาของจริงก็คือของจริงครับยังไงก็ตามนะเดี๋ยวมันมีประเด็นอันนึงแต่ยังพูดไม่ได้ตอนนี้คดีของคุณแตงโมเนี่ยมันมีประเด็นอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวรอผลในคดีตัวนั้นก่อนแต่ตอนนี้ยังพูดไม่ได้ครับเดี๋ยวจะมีปัญหาขึ้นมาถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ยังไงก็ตามมันต้องเกาะติดกันต่อเพราะว่าการที่คุณแม่ตัดสินใจจะไปยื่นถอนฟ้องที่คุณอัจฉริยะยื่นฟ้องไว้นั่นน่ะมันก็มีประเด็นประเด็นมันก็แตกหลากหลายอีกซะด้วยวันนี้มีข้อมูลเท่านี้มาคุยกันเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ